กอดคอหนุ่มอนุวัตร้องไห้ แยม ฐปณีย์เล่าลึก เผยที่มาคลิปประชุมผู้ถือหุ้น จากกรณีที่รายการข่าว3มิติทางช่อง 3 โดยฐปณีย์ เอียดศรีไชย ผู้สื่อข่าว3มิติ ได้ออกมาเปิดคลิปการประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวีที่จัดประชุมขึ้นเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา กระทั่งเป็นที่ถกเถียงในประเด็นดังกล่าวในโลกออนไลน์ ซึ่งฐปณีย์ เอียดศรีไชย ได้ให้สัมภาษณ์กับทางมติชนออนไลน์ก่อนหน้านี้ว่า ข่าวทั้งหมดไม่ได้เกิดความเอนเอียง ไม่เข้าข้างฝ่ายใด และอยากจะหาความจริงของตัวเอง ตามสัญชาตญาณของผู้สื่อข่าว ล่าสุด แยม ฐปณีย์ได้เปิดใจผ่านทางรายการแฉอีกครั้ง บอกเล่าประสบการณ์ในช่วงที่ยุบไอทีวีรวมถึงประเด็นข่าวดังกล่าว โดยบอกว่าวันที่แถลงเรื่องไอทีวีก็ร้องไห้ กอดคุณอนุวัฒน์เฟื่องทองแดง เราก็เป็นนักข่าวอยู่ที่ทำเนียบ และติดตามคดีนี้ และเป็นหนึ่งในนักข่าวที่ติดตามต่อสู้เรื่องไอทีวีในช่วงนั้น เพราะพนักงาน 1,000 กว่าคนอาจจะต้องตกงาน ก็ต้องเรียกร้องความเป็นธรรม 16 ปีผ่านไปไอทีวีก็กลับมาดังอีก ถามว่าตอนรู้ว่าต้องปิดตัว รู้ตัวล่วงหน้ากี่วัน ฐปณีย์กล่าวว่าก็เกือบปีที่ต่อสู้เรื่องคดีกัน เราก็พยายามที่จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีการเปลี่ยนผ่านก็เป็นไทย PBS เขาก็มีการรับพนักงานที่เป็น ITV เดิม เข้าเป็นพนักงานเป็นส่วนใหญ่ ยกเว้นผู้บริหาร และดิฉันเป็นพนักงานที่ไม่ได้ทำต่อ อย่างคุณอนุวัฒน์ก็ได้ทำที่ไทย PBS ต่อ พนักงานส่วนใหญ่ในไทย PBS ก็เป็นคนของ ITV แต่ก็มีส่วนหนึ่งอย่างเราเป็นนักข่าวที่เป็นโลโก้ ITV ก็จะไม่ได้ทำต่อ เราก็เป็นโอกาสได้ทำช่อง 3 ทำข่าว3มิติในปัจจุบัน ITV ก็ถือว่าเป็นสถานีข่าว เป็นสถานีของประชาชน ก็มีประวัติยาวนาน ถือว่าเป็นตำนานของวงการโทรทัศน์ไทย ตอนนี้กลับกลายเป็นว่ามาสร้างตำนานใหม่ และว่าจริงๆ ต้องบอกว่าเรามีนัดกันก่อนแล้ว เราทำข่าว การเปิดประเด็นเรื่องนี้ ไม่ใช่อยากไปออกสื่อเพื่อพูดอะไรแบบนี้ จริงๆ อยากนั่งทำต่อ แต่พอเปิดแล้วอะไรพูดได้ก็จะชี้แจงต่อไป ฐาปณีกล่าวต่ออีกว่า กรณีที่คุณเรืองศักดิ์ไปยื่นร้องว่าถือหุ้นสื่อ ทุกคนเลยสงสัยว่าสรุป ITV เป็นสื่อหรอ จริงๆ ก็มีต่อเนื่องมาเป็นเดือน จนหลังเลือกตั้งก็ยังมีประเด็นยื่นร้องยื่นสอบต่อเนื่อง จริงๆ ที่เริ่มทำข่าวนี้ เราก็ดูข่าวทั่วๆไป หลังจากประเด็นเชื่อมโยงในหลายๆเรื่อง วันที่คุณพิธาแถลงครั้งแรก 6 มิถุนายน เขาพูดเรื่องการโอนหุ้น เขาบอกว่าจะทำเพื่อสกัดกั้นการฟื้นคืนชีพ ITV สัญชาตญาณนักข่าวก็เอ๊ะ ก็เลยบอกบก.คุณกิติและคุณจตุรงค์ทุกคนเป็นคน ITV เก่า เราก็ทราบดีว่าจะมีการต่อสู้ทางคดี และการยื่นร้องกับศาลปกครองมาอย่างต่อเนื่อง และจะมีการพิพากษาในไม่นานนี้ ก็รู้สึกว่าประเด็นนี้น่าสนใจ บวกกับเราเป็นคน ITV หากชนะคดีก็อาจจะดำเนินกิจการใหม่ จริงๆ คน ไอทีวี ก็มีความรักและผูกพันมาก เราเป็นนักข่าวที่เกิดจาก ไอทีวี ถ้าไม่มี ไอทีวี ก็ไม่มีฐปณีย์ในวันนี้ หาก ไอทีวี จะได้กลับมาทำสื่อ เราก็คือคนหนึ่งที่รอคอย หากได้กลับมาก็ดีใจ พอ ไอทีวี จะกลับมาทำสื่อ แล้วไปเชื่อมโยงในหลายๆเรื่อง แล้วเกิดคำถามขึ้นว่า ฟื้นคืนชีพมา มีกระบวนการหรือไม่ เราเป็นนักข่าวเราก็ต้องหาข้อเท็จจริง และนับหนึ่ง หาข้อมูล หาคำตอบเป็นวิธีการทำข่าวแบบสืบสวนสอบสวน ฐปณีย์กล่าวต่ออีกว่าที่เขาตั้งคำถามว่ามีทฤษฎีสมคบคิดมันจริงไหม เราก็ไปสัมภาษณ์คุณเรืองไกร ก็ถามว่ารู้จักผู้สมัครสสที่โพสต์ Facebook ไหม เขาก็บอกว่าไม่รู้จัก เราก็ต้องสัมภาษณ์คุณนิก ก็สัมภาษณ์ผู้เกี่ยวข้อง ก็ถามถึงกระบวนการ ถามถึงที่ประชุมผู้ถือหุ้นว่าตรงกันไหม เขาก็บอกว่าเขาอยู่กับผู้ถือหุ้นว่าเป็นไปตามนั้น พอเราได้รายงานไปก็ได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวว่ามันไม่ตรง สำหรับคลิปวิดีโอดังกล่าว ฐปณีย์กล่าวว่าได้จากแหล่งข่าวที่ส่งมาให้เรา เขาเชื่อใจไว้ใจ มันอยู่ในมือเราแล้ว ถ้ามีสิ่งนี้ในมือแล้วไม่รายงานไป ก็ถือว่าไม่ได้ทำหน้าที่สื่อมวลชน เราก็มีหน้าที่ตั้งคำถามให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ชี้แจง จริงๆก็ได้คลิปมาความยาว 3 นาที ไม่ได้มีการตัดต่อ แต่คลิปคือส่วนหนึ่งของการประชุมที่ยาวเป็นชั่วโมง เราได้มาเฉพาะคำถามที่เกี่ยวข้องที่อยู่วาระที่ 9 ซึ่งเรื่องนี้จะอยู่ที่หน้าที่ 14 ก่อนหน้านี้เป็นวาระภายใน เราก็ได้รายงานมาแค่นี้ สิ่งที่รายงานคลิปแค่ไหนก็แค่นั้น เขาตัดมาจากที่มันยาว จริงๆตั้งคำถามได้ว่าตัดต่อไหม เราโปร่งใส เราก็ตรวจสอบแล้ว ประเด็นที่อยากจะย้ำก็คือ เราตั้งคำถามว่าทำไมไม่ตรงกัน และว่าการรายงานในข่าวมีสิทธิ์ตั้งคำถาม จะส่งผลต่อคดีไหม ทุกอย่างต้องพิสูจน์ไปตามกระบวนการ อยู่ที่จะชี้แจงกันอย่างไร เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ไปตรวจสอบไป เพียงแต่เราตั้งคำถามให้คนติดตามว่าถ้า ไอทีวี กลับมาเป็นสื่อ แยมรัก ไอทีวี มาก เราก็อยากให้กลับมาอย่างสง่างาม เราก็ชี้แจงทำให้มันโปร่งใส